เขาให้ผมไปลาดตระเวนพิสูจน์ทราบบนยอดเขา ผมก็ไปนะแล้วก็เจออย่างอย่างว่ากับระเบิดเยอะนี่แหละ
ตอนที่โดนระเบิดตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับเหตุการณ์
เหยียบปั๊บก็ตึงก็ลอยปืนกระเด็นหายไปกระบอกพร้อมพร้อมกับแมกกาซีนสองอันผมผมต่อแมกกาซีนเลยไงว่าเก่าว่าจะอัดกันเต็มที่ไงปรากฏเลยเหยียบก่อนก็ปืนกระเด็นหายไปกระบอกตอนวันนี้ก็ไม่มีใครเอาได้เพราะกระเบิด เยอะเพราะกำลังเขมรน่ะเขามาทิ้งเขาก็วางทิ้งเขามาทิ้งเขาก็วางทิ้งชุดละห้าสิบลูกก็สิบชุดเป็นเท่าไหร่มองไปเห็นก็มองไปเนี่ยเห็นด้วยสายตาเนี่ยบานที่ผมเหยียบก็ไม่เห็น ผมกู้ไปตั้งแต่ลูกแล้วกู้ไปห้าหกลูกแล้วก็แจกแจกแต่ละคนแต่ละคนไป
ตอนที่โดนระเบิดตอนนั้นกระเด็น
ลอยลอยไปลอยไปแล้วก็ตกมาที่เดิมแล้วก็มีมีลูกน้องเจ็บไปอีกสองคนน้องอยู่ข้างหน้าพอโดนโดนปั๊บก็ยิงใส่มันพอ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 ไม้ไหวมันนะโดนหน้าบ้านเขาเนาะก็ยิงตบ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  เอ้ยผมก็ทางนี้ก็ดวลสู้ไปเออแต่ว่าพื้นที่มันก็ยิงสู้ได้น้อยเพราะว่ามันมีช่องอยู่นิดเดียวแค่นี้เองที่เป็นกลมๆอ่ะนอกนั้นมันเป็นป่าเรือหมดเป็นอย่างเงี้ยยิงไปก็เดี๋ยวก็เป็นเรื่องใช่ป่ะแต่ยิงไอ้ปืนสี่สิบใช่ไหม
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า
เออเอ็มสิบเก้ายิงไปก็ต้องอยู่ช่องตรงนี้ที่ใสๆนอกนั้น ไม่แน่ใจจะโดนก่อนงานงอกเพราะตั้งแต่สามเมตรไปก็แตกได้ใช่ป่ะแม้แต่อาร์พีจีที่เอาไปก็มีผลนะเดี๋ยวหามเกี่ยวล่ะแล้วก็วิทยุไอ้คอก็ยิงมาสกัดคอโค้งสิบก็ยิงมาสกัดคอเป็นหนึ่งยิงมาสกัดตึงตั้งตั้ง